สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ มาดูเจ้ายักษ์ใหญ่ยางเก้าครับ ผ่านครับ บาย ตามด้วย Hino เอฟ ซี สี่ เจ ครับ เครื่องหนึ่งร้อยสี่สิบแรงครับคันนี้รถห้าง จะผ่านไหม เอา มาได้ครับ โอ้ โอ้เกือบไม่ไหวครับ เปิดดูจะออกตัวได้ไหม ออกออกได้ครับ วันนี้วิ่งกันอยู่สองคันครับ รถอื่นเขาไปขนข้าวกันหมดครับ ก็วิ่งรอเขาก่อน งานไม่ค่อยเยอะครับ มาด้วยยางเก้า อ๋อถอยแบบเนิบเนิบ โอ้อุ้ย อยู่ครับ โอ้ไม่อยู่แล้วมั้งยางเก้ายางมันใหญ่ครับ ไม่ค่อยจม นี่จะเป็นเจ้าของที่ครับ จ่ายตัวเองเลย อย่างนี้นะครับสบายใจ ร้อยเก้าห้ายางยักษ์ใหญ่ครับคันนี้ สบายสบายครับคันนี้ อ่าไป เอาตามมาติดๆด้วย สี่เจ ครับ คันนี้กระบะยาวมากครับ สามเมตรแปดสิบ รถห้างครับ ห้างแท้ โอ้กันชน โอ้เกือบแล้วครับ อีกนิดเดียวครับ โอ้ โนหน้าจมมิดแล้ว จะไปไหวไหม อ๋อยังออกตัวได้สบายครับ อ่ะยังกาก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันครับมาอีกแล้ว สองคันเหยียบกันอุตลุดเลยครับ ผ่านไหมผ่านไหม อ๋อฝาท้ายเปิดอีกแล้ว ไม่แน่ใจครับต้องเปิดประตูดูครับ มันเป็นโลมดินโลมครับเอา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  แค่นี้นะครับ เอา เอารถไถมาปาดก่อนครับเริ่มน่วมแล้ว เอา เอาเอา ตายเลยเอ้า ไม่ได้ครับล้อลอยข้างหนึ่ง อ้าว งานเข้าครับงานเข้า ไม่ขึ้น เอาตายเลยครับงานนี้ เอา ขึ้นได้แล้ว ปกติคันนี้จะเสียงดังครับ ไม่ไหวแล้วครับ ใส่ท่อพักคืน คันนี้ดังทั้งท่อดังทั้งเครื่องเสียงนะคันนี้ แต่ลด ความแรงของท่อแล้วครับ ก็บอกลงเร็วมากครับคันนี้ขึ้นเร็วลงเร็วครับ เข้าปีที่สามแล้วคันนี้ แต่ก่อนผมใช้ รถไถรุ่นสามสี่นะครับดันไม่ทันครับ เปลี่ยนเอา ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับตอนนี้ ใช้ดีครับคันนี้ แรง ทนทรหดครับ นี่ครับดูว่า เต็มใบมีดเลย ใบมีดเขาใหญ่มาก นี่ ดูกันไปเรื่อยๆเลย กับเจ้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คูโบต้า นี่ก็ต้องลงจากฮอลมาปาดเองเลยครับ นี่